ก็สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง A to Z เช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำระบบเทรด อ่า scalping non repaint นะครับ ก็คือระบบเทรดนี้เป็นระบบเทรดที่ง่ายแล้วก็ดู indicator เพียงแค่ สาม ตัวนะครับ ระบบเทรดนี้ใช้เทรดในช่วง time frame ตั้งแต่ ห้า นาทีขึ้นไปนะครับ ก็คือยิ่ง time frame เยอะ ยิ่งความแม่นก็ยิ่งมีมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของระบบเทรดนะครับ จะมี indicator ทั้งหมดอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือตัวลูกศร แล้วก็ตัว strength ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามก็คือตัว direction นะครับ ส่วนการ sell การ buy นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะครับว่าเราจะ sell เมื่อไหร่ เราจะ buy ยังไงนะครับระบบเทรดนี้ก็แนะนำไว้ที่กำไรที่ หนึ่งร้อย pip นะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบ pip ครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือการ sell นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ sell กันนะครับ เราจะ sell ก็ต่อเมื่ออมีลูกศรสีแดงนะครับ แล้วก็ตัว strength ก็เป็นสีแดงแล้วก็ตัว direction เป็นลูกศรลงทั้งสองอันนะครับ นี่คือการ sell นะครับ เราก็ตั้ง ที พี ไว้ที่ หนึ่งร้อย pip แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบ pip ครับ risk reward ก็คือหนึ่งต่อ หนึ่งต่อสองนะครับส่วนการ buy นะครับก็เช่นเดียวกันครับ มีลูกศรขึ้นสีฟ้า หรือว่า แล้วก็ตัว strength เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ตัว direction เป็นลูกศรน้ำเงินขึ้นทั้งสองอันนะครับ อันนี้เราก็จะ buy นะครับ อันนี้ก็คือ sell นะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่คือ buy นะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่เขาเข้า buy เข้า sell ก็คือตรงนี้นะครับตัวแท่งเทียนเป็นสีฟ้า แล้วก็ตัว strength เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ตัว direction เป็นสีน้ำเงิน ลูกศรทั้งสองอันนะครับ แล้วก็ใช้สูตรนี้เข้า buy ได้เหมือนกันครับ sell ก็เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ตัว strength เป็นสีแดง แล้วก็ direction เป็นสีแดงทั้งสองอันนะครับ ก็ระบบเทรดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แนะนำใช้ที่ time frame ใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะแม่นนะครับ ก็สำหรับการดาวน์โหลดก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ